ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับที่ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง 1 กุมภาพันธ์ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราไปชมกันเลยใบนี้ วิ่งบนตัวเดียวท่านผู้ชม เบ่งปัน7นะเบ่งปันวิ่ง7นะ เบ่งปันวิ่ง7ตัวเดียวให้พิจารณา ซึ่งอดีตที่ผ่านมาก็ มีผ่านมีหลุดบ้างนะ ในตอนใหม่นี้ก็เบ่งปัน7ตัวเดียว ก็ขอบคุณมากนะขอบคุณมากจริงๆ ต่อไป ครับผม ใบนี้ นาคิโนะ ดับบุญโทษทีนาคิโนะเด่นบุญนะไม่ดับเด่นนะ ก็ เป็นแนวทางที่แล้ว79ครบ แนวทางที่แล้วก็ ครบ110หน่อย ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับผม เบ่งปันอีกแล้วนะ0 2 3 4 6 9 0 2 3 4 6 9เบ่งปัน6ตัว เบ่งปัน6ตัว ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ไปต่อกันใบนี้ หน่วยล่าง มะยมแดง 2 3 2 3 อดีตผ่านนะ อดีตก็สรุปแล้วผ่าน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดที่ได้เข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ครบ10หน่วยล่าง3 4 6 8 9จับคู่3 4 3 6 3 8 3 9 4 6 4 8 4 9 6 8 6 9 8 9 3 3 4 4 6 6 7 7ตัวที่8 8 9 9นะ แนวทาง ทองก้อนม้วนเนาะ ทองก้อนม้วนเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันทาน เด่นล่าง0 1 2 4 7 8 9นะ0 1 2 4 7 8 9เนาะ แบ่งปัน7ตัวแนวทาง สอนอล่าง ขวัญนะ ขวัญ เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผม ท่านผู้ชม ใบนี้ก็ เป็นแนวทาง ครบบน ครบ10หน่วยบนล่างนะ แบ่งปันอดีตที่แล้ว1 2 3 4 ผ่านนะเณรแก้วเนาะเจ้าของแนวทาง ก็ แนวทางใหม่นี้ครับ3 4 5 6นะ3 4 5 6แนวทางสน บลนะสนบนล่าง ต่อไปครับผม ดับรอสน ชุนเด่นครบ110หน่วยแล้วก็ ขาด1กับ2นะ ขาด1กับ2 2สูตรชูนนะ2สูตรชูน 2สูตรศูนย์แล้วขาด0ตัวที่ขาด1กับ2ก็ ขอบคุณอย่างแรงนะ ต่อไปครับผม ต่อไป ใบนี้ครับแบ่งปันแนวทางบน01 26 0126นะ แบ่งปัน4ตัว ให้พิจารณาแนวทางรสนนะรสนร้อยสิบหน่อยนะ ไปต่อใบนี้ครับผม ดับเต็มล่าง สูตรที่1 3 5 6 4สูตรนะ ผ่านไหมอดีตนะผ่าน ดับผ่านนะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับ ดับเต็ม0ดับเต็ม6แล้วก็ดับเต็ม1แล้วก็ดับเต็ม6นะท่านผู้ชม ดับ4ตัว4เต็มให้พิจารณา ดับเต็ม10หน่วย10หน่วยล่างขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไป แบ่งปันชุดบน3ตัวท่านผู้ชม ท่านก็แบ่งปัน067 028 067แล้วก็028นะ แบ่งปัน2ชุดให้พิจารณา เป็นแนวทางต่อไปครับผมใบนี้แนวทาง2ตัวล่าง ท่านนี้ก็แบ่งปันวิ่ง3ตัวเดียว จับคู่30 32 34 36 38แบ่งปัน5คู่นะ แบ่งปัน5คู่ให้พิจารณา ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้อีกหนึ่งแนวทางกริชThanakrishนะ ชุดเต็ม2ตัวบนเนาะใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้ว แบ่งปัน18ชุดนะสรุปแล้วผ่าน97นะ ผ่าน97 ซึ่งแนวทางใหม่นี้ ท่านก็ได้แบ่งปันให้พิจารณาอีกแล้ว 03 04 05 06 12 14 16 18 52 54 56 58 63 73 93 นะกริชThanakrish เจ้าของข้อมูล ถ้าผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะเราพบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม